เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ นะ ศรีสุวรรณนักร้องเรียนไปร้องเรียนเพื่อไทยไปร้องเรียนก้าวไกลต่างๆเนี่ย เอ่อแล้วก็โดนปาก เอ่อพี่เดคิดอย่างไรคือศรีสุวรรณเนี่ย เขาเป็นนักร้องอย่างเงี้ยร้องไปเรื่อย นะ ร้องแต่พุทธพือ นะครับบางเรื่องเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่ค่อยจะเป็นสาระไปร้องเพื่อโถเพื่อไทยไปร้องเขาเนี่ยเหมือนกับแบบจะไปทายคะแนนเสียงเขาอะ ตอนนี้ลุงแกอายุหกสิบเจ็ดแล้วแกก็จะไปกลัวอะไรอายุจะเจ็ดสิบ แกก็ดูแล้วแกก็คงหมั่นไส้ไอ้นี่ร้องตะพื้ตะพือแกก็จัดไปสักหนึ่งที ปากเปิดแตกไป คราวที่แล้วก็โดนต่อยไปแล้วลุงศักดิ์ นะเพราะบางทีการเป็นนักร้องเนี่ยบางที มันน่าหมั่นไส้นะ อย่างศรีสุวรรณศรีสุวรรณเนี่ยผมดูแล้วมันน่าหมั่นไส้ คราวที่แล้วสมัยผมทำคดีแตงโมก็มาด่า เป็นทนายขยงขยะผมแจ้งความไว้เนี่ยที่โรงพักก็ยังไม่ดำเนินคดีมีคนมาขออยู่ คือเที่ยวร้องไปเรื่อยเลอะเทอะ นะ คราวที่แล้วก็โดนต่อยคราวนี้ก็โดนตบปากอีก นะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังผมว่าคนที่อยากจะ ทำร้ายร่างกายในศรีสุวรรณยังมีอีกเยอะ นะครับผมว่านะทำอะไรต้องระวังนะเพราะว่าแกร้องเยอะไปอ่ะ เนี่ยลุงตู่ลุงป้อมไม่ไปร้องอ่ะร้องแต่เพื่อไทยก้าวไกลอยู่นั่น นะครับคนมันก็มันโกรธแค้นนะบางทีเขาติดตามเพื่อไทยมาเขาจะอะไรต่างๆเขาไปร้องครับ เออไม่รู้ว่าทำไปเพื่อประเทศชาติ หรือทำเพื่อแสงหรือทำเพื่อเงิน พี่น้องคิดว่านายศรีสุวรรณเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรข้อกอ ทำเพื่อประเทศชาติประชาชน สองทำเพื่อเงินสามทำเพื่อแสง สี่เอาใจ พวกเผด็จการทหาร คิดว่านายศรีสุวรรณเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรพี่น้อง เขาทำเพื่ออะไรนายศรีสุวรรณเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ อีกคนก็คือนายเรืองไกร นี่ก็ร้องหน้าดูเหมือนกัน นะตอนแรกก็อยู่พรรคเพื่อไทยก็ต่อมาก็ไปอยู่กับลุงตู่แล้วไปอยู่ใครตะใครก็ไปเรื่อยเหมือนกันนะ นะไปเรื่อย นายเรืองไกรนี่ก็ไปร้องพิธา เกี่ยวกับการถือหุ้น ไอทีวี นะครับมาร้องใกล้ๆวันที่จะมีการเลือกตั้ง ผมได้มีโอกาสคุยกับ นักการเมืองเขาบอกว่าการที่นายเรืองไกรเนี่ยไปร้องเรียน พรรคก้าวไกล ยิ่งทำให้พรรคก้าวไกลในคะแนนนิยมสูงขึ้นเพราะอะไรเพราะมองว่าถูกรังแก คือถูกรังแกพอใกล้ๆการเลือกตั้งแล้วก็ขุดเรื่องอะไรในอดีต นานมาแล้ว เอามาร้องเรียนเหมือนกับโดนรังแกพอโดนรังแกปุ๊บคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยไอ้พรรคก้าวไกลก็มากขึ้นมากขึ้นอันนี้ผมคุยกับผู้สมัครสสนะ นะหลายพรรคเขาบอกเนี่ยไปทำอย่างเงี้ยเท่ากับทำให้พรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยมีคะแนนนิยมมากขึ้นเขาบอกว่าอะไรข่มเหงรังแกเขา นะ พยายามที่จะกลั่นแกล้งเขาใกล้ๆเลือกตั้งคะแนนนิยมยิ่งมากขึ้น นะตอนแรกว่าจะไม่แลนสไลด์แล้วก็เดี๋ยวก็แลนสไลด์เลยเพราะอะไรเพราะดูแล้วโอ้โหกลั่นแกล้งเขาอย่างจะจะทำให้เขาไม่ได้เป็นสสเหมือนธนาธร อ่านี่ก็ไปร้องเพิ่มจะไปยุบพรรคเขาคนมันยิ่งสงสารเนี่ยบอกโอ้โหประชาชน อ่าส่วนใหญ่จะเลือกเขาแต่ปรากฏมีนายเรืองไกรไปร้องเรียนทำให้คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลยิ่งไปไงขึ้นไปใหญ่เลยดีไม่ดีไปแซงเพื่อไทยไปดูนะ นะบางสำนักนี่บอกเลยนะโอ้โห คะแนนนิยมนี่จะไปเยอะแยะเลย นะครับเพราะอะไรเหมือนเราโดนกลั่นแกล้งอ่ะประชาชนกำลังจะเลือกเราแล้ว พอใกล้ๆวันเลือกตั้งนายเรืองไกรไปแจ้ไปร้องอ้าวพิธาถือหุ้นสื่อต้องพ้นจากความเป็นสส ถึงแม้จะพ้นก็ยังเป็นรัฐมนตรีได้นะครับนะนะครับเพราะนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็แบบว่าเนี่ยประชาชนก็บอกโอ้ยอย่างนี้มันข่มเหงกันรังแกกันใช่หรือเปล่าคะแนนยิ่งไปใหญ่ นะครับนะคนยิ่งเห็นใจว่าโอ้โหประชาชนเลือกไอ้หาพวกนี้นี่จะมา เตะตัดขาอะไรต่างเพราะนั้นไม่มีผลต่อการเลือกตั้งเลย นะครับนี่ผมได้คุยกับนักการเมืองมาจริงไหมครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดแชร์ครับกราบขอบคุณแชร์กันเยอะมาก โดยเฉพาะทาง TikTok นี่แชร์เยอะ YouTube เยอะ แต่ทาง Facebook เนี่ยคนอาจจะดูน้อย เราก็ไม่รู้ว่าเขาปิดกั้นหรือเพราะอะไรทางทาง Facebook นะ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เราคุยกันเรื่องการเมืองก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะไปเรื่องอื่น ไปกันไปเรื่อยๆนะเอ่อต้องแลนสไลด์ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยใครจะแลนสไลด์ บางคนก็บอกลุงตู่จะแลนสไลด์ลุงป้อมจะแลนสไลด์ ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นะ นะแต่ว่าสำนักโพลต่างๆนี่ก็ไปทางเดียวกันน่ะมีเฉพาะสำนักโพลของลุงอ่ะที่แบบว่าลุงจะได้ร้อยกว่า นะเออเราก็ไม่รู้เขาจะยังไงกัน นะนะครับเนี่ยสำนักโพลของลุงตู่เขาบอกลุงตู่จะได้ร้อยกว่า นะนะครับข่าวโกงการเลือกตั้งการปล่อยข่าวเท็จข่าวปลอมก็เยอะ นะครับแต่ว่าผมก็ยังให้กำลังใจกกตอยู่นะ นะครับนะกำลังให้ กำลังใจกกตอยู่ นะ ก็มีข่าวเท็จข่าวอะไรต่างๆผสมลงเยอะ ในความบกพร่องของเจ้าหน้าที่กกตก็มีอยู่ นะครับแต่ก็มีข่าวเท็จ ที่ไปผสมลง นะ นะผสมลงใส่ร้ายกกต เอ่อเกินจริงก็มี นะครับผมก็ติดตามเพจ ติดตาม ทางของคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ นะติดการข่าวอย่างมีสติ นะติดตามข่าวอย่างมีสตินะฮะ อย่าไปหลงเชื่อหลงอะไรมากนัก นะครับติดตาม เอาแต่เรื่องจริง ไอ้ความผิดพลาดของคณะกรรมการการเลือกตั้งมันก็มี นะแต่ว่าไอ้ที่ผสมลง ใส่ร้ายกกตก็มีนะ นะครับนะหลายๆคนก็บอกกตโกงบ้าง ไม่โปร่งใสบ้างอะไรต่างๆมันก็ ก็แล้วแต่ว่าใครไปเจอพยานหลักฐานอะไรมา เพราะฉะนั้นก็มองกันกลางๆนะครับนะก็ยังไงให้การเลือกตั้งเนี่ยผ่านพ้นไปก่อน ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตโกงก็จะติดคุกอ่ะ สมมุตินะสมมุติว่ามีการโกงก็ติดคุกแต่ว่าการจะกล่าวหาใส่ร้ายอะไรก็ต้องดูเป็นเรื่องๆไปนะอย่างวันนี้ตะกี้ผมดูข่าว ดูจาก เพจของกกต เขาก็บอกแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องที่มัน เป็นความเท็จอยู่ นะครับเป็นเรื่องที่เป็นความเท็จอยู่เพราะนั้นก็ ระมัดระวังกันหน่อย นะข่าวปลอมข่าวเท็จ เยอะแยะใส่ร้ายเกินจริงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นะ เนี่ยเขาบอกว่าตามที่รอง กรรมการของไปรษณีย์ไทยได้ให้สัมภาษณ์ กับนางสาวภัทราพรตันงามผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส โดยมีเนื้อหาทำนองว่าบัตรเลือกตั้งกว่า สามแสน ซองอ่านไม่ออก ที่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนแล้วนั้น กกต.ขอเรียนว่าข้อมูลตามที่ปรากฏ นะในคลิปมีซองใส่บัตรเลือกตั้งกว่า สามแสน ซองไม่สามารถอ่านข้อความตามที่ปรากฏอยู่บนซองได้ ข่าวดังกล่าวเป็นความเท็จ นี่ฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ นะบอกว่าเป็นข่าวเท็จข่าวปลอมนะครับพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อนะ ซองใส่บัตรเลือกตั้งที่ไม่สามารถอ่านลายมือชื่อ ของ คณะกรรมการประจำหน่วยมีเพียง หนึ่งหมื่น ซองเศษไม่ใช่ สามแสน ซอง ตามที่ปรากฏในคลิป อ่าอันนี้เป็นข่าวเท็จนะ พี่น้องประชาชนก็ต้อง นะ อ่าฟังหู ไว้หูนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็น เราก็นี่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงนะผ่านเพจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะนั้นก็เป็นข่าวเท็จ ไอ้ที่ว่า สามแสน ซองอ่านไม่ออกจริงๆแล้ว มีเพียง หนึ่งหมื่น ซองเท่านั้น ไม่ใช่ สามแสน ซอง นะครับ แล้วก็ผู้เขียนรหัสจังหวัดและรหัสเขตเลือกตั้ง เนี่ยมีทำงานกันหลายคนก็เลยลายมือ แตกต่างกัน ไม่สามารถอ่านรหัสจังหวัดและรหัสเขตเลือกตั้งได้โดยง่าย นะ เจ้าที่กกต.ได้ตรวจสอบความถูกต้องของรหัสจังหวัดและรหัสเขตแล้ว ทำให้ สามารถคัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้งไปยังจุดหมายปลายทางได้ทุกซองจึงไม่มีซองใส่บัตรเลือกตั้งค้างการจัดส่ง และสามารถจัดส่งไปยังจุดหมายปลายทางได้เสร็จสิ้น นี่ครับจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวก็ดู ข่าวจริงก็มีข่าวปลอมก็มี นะพี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวัง นะครับอันนี้นะจาก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็อันไหนเป็นข่าวจริงก็ว่าไป ข่าวปลอมก็มี นะเออนะครับ นะครับขอบคุณที่ชมเรื่อง เอ่อเสื้อนะฮะขอบพระคุณมากครับนะ เอ่อนะครับอืมชัดเจนนะ อืม ครับ อืม อ่ะนะครับนี่ก็คือ อ่าหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเพราะนั้นก็มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอม แต่ หลายๆคน นะ อืม หลายๆคน นะ ก็มีความสงสัยเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต ของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ว่าไปนะครับ นะทาง Facebook สัญญาณชัดเจนไหมครับอ่านะ TikTok ชัดไหม นะแล้วก็ YouTube ชัดไหมช่วยกันดูนะนะครับอืมนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแรกที่ว่าเป็นข่าวเท็จนะอย่าไปใส่ร้ายเขา นะครับ